ผัดหมี่สีชมพูเป็นเมนูโบราณที่ทำกินกันมานานแล้วนะครับ แต่ละสูตรอาจจะแตกต่างในรายละเอียดวิธีทำสูตรในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่อยากนำเสนอ อาจไม่เหมือนกับสูตรของบางท่าน แต่ยืนยันว่าอร่อยแน่นอน วันนี้เต้าหู้ทอดขาดตลาดเลยไม่ได้ใส่ ขอใส่ใจลงไปแทนนะครับ วันนี้ใช้เป็นเส้นหมี่อบแห้งไวๆนะครับ โดยเรานำเส้นมาแช่น้ำก่อนนะครับ ให้เราแช่น้ำ5 นาทีนะครับ เสร็จแล้วก็นำขึ้นจากน้ำแล้วก็หั่นเป็นท่อนสั้นๆ ตามที่เราต้องการเลยครับ เรามาเริ่มที่ทำไข่เจียวซอยเส้นกันก่อนนะครับ วันนี้ผมใช้ไข่2 ฟองนะครับ เพราะว่าผัดไม่เยอะครับสำหรับไข่เราจะปรุงก็ได้ไม่ปรุงก็ได้ จะใส่เกลือป่นนิดนึงครับ เสร็จแล้วก็ตีเหมือนกับเราเจียวเนี่ยแหละครับ ตีแต่ว่าไม่ต้องขึ้นฟองมากนะครับ ใส่น้ำมันนิดนึงนิดเดียวนะครับ เททิชชู่ก็ได้ครับ ทาให้ทั่วกระทะ เสร็จแล้วก็เทไข่ลงไปครับ แล้วก็หมุนกระทะครับ ให้ไข่มันกลิ้งไปทั่วกระทะ ใช้เป็นกระทะเทฟลอนนี่จะทำง่ายหน่อยนะครับ ลองหมุนให้มันโดนไฟนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆ ไข่มันจะนุ่มนะครับ ถ้าเราใช้ไฟอ่อนเนี่ย กลิ้งทั่วแล้วก็รอให้มันสุกแป๊บหนึ่งครับ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยครับ เราจะลอกออกมาเป็นแผ่นหรือเราจะ ไปหั่นหรือว่าเราจะม้วนก็ได้นะครับ ให้มันออกมาเป็นเส้นก็เป็นใช้ได้ครับ แล้วก็ไปหั่นซอยเป็นเส้นๆนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มผัดเส้นกันเลยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันครับ ผมใช้เป็นน้ำมันหมูนะครับ ใส่หอมแดงสับลงไปก่อนครับ ผัดหอมแดงให้พอส่งกลิ่นหอมก่อนนะครับ พอได้กลิ่นหอมแดงก็ใส่กระเทียมครับ ทีนี้ก็ผัดไปสักพัก พอมันส่งกลิ่นหอมดีแล้วครับ ใส่เต้าเจี้ยวลงไป ผัดเต้าเจี้ยวกับน้ำมันแป๊บหนึ่งนะ มันจะหอมนะครับ แทนที่จะเป็นน้ำนะครับ ผมจะใช้เป็นกะทินะครับนี่ครับหัวกะทิ ใส่น้ำตามไปด้วยนะครับ ต้องการความเข้มข้นนะครับ ความนัว ถ้าเราใส่กะทิลงไปด้วยนี่มันจะเพิ่มความนัวนะครับ ทีนี้เราจะมาปรุงรสกันครับ ผมก็จะใส่น้ำปลา น้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว เคี่ยวให้น้ำตาลละลายก่อนครับ พอน้ำตาลละลายดีแล้วก็ใส่ซอสเย็นตาโฟครับ คนสงสัยมีคนมาถามผมบ่อยนะครับ ซอสเย็นตาโฟซื้อที่ไหนหาซื้อยาก ผมใช้เป็นของโลโบนะครับ ซื้อมาจากโลตัสบิ๊กซีนะครับ ซื้อไปซื้อได้ครับ ใส่ซอสเย็นตาโฟลงไปครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ซอสเย็นตาโฟเนี่ยใส่พอเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับ หวานแหวว ชมพูหวานแหววประมาณนี้ครับ สีสวยงามเด็กๆชอบ ชิมรสได้ตามชอบแล้วก็ใส่เส้นครับ กดเส้นให้มันโดนน้ำทั่วถึงนะครับ ใช้มุมตะหลิวนะครับ เวลาเราผัดเส้น มันจะไม่ค่อยพันกันนะครับ รอให้เส้นมันดูดน้ำเข้าไปให้หมดนะครับ ถ้าเราผัดแล้วน้ำมันแห้งแล้วเส้นเรายังแข็งอยู่นะครับ สามารถเอาน้ำเปล่าเติมลงไปได้นะครับ พอน้ำเริ่มแห้งนะครับ เส้นนิ่ม ผมก็จะใส่ถั่วงอกนะครับ กุยช่ายลงไปพร้อมกันเลยครับ ทีนี้ก็ผัดโยงครับ ผัดแป๊บเดียวนะครับ พอมันสลด ครับประมาณนี้ครับปิดแก๊สได้เลย แล้วก็โยงเส้นแบบนี้ครับโยงเส้นขึ้นแบบนี้ให้มันระบายความร้อนออกนะครับเส้นจะได้ไม่พันกันครับ เส้นหมี่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ยังมีบางคนผัดแล้วพันกันนะครับ อันนี้ผมจะปิดท้ายด้วยถั่วลิสงคั่วบดนะครับคั่วใหม่หอมๆคั่วเองครับผมจะโรยลงไปด้วยนิดนึงครับ อันนี้ครับคลุกเคล้านิดหน่อย เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะ ผัดหมี่สีชมพูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดู อันนี้จะชิมแบบไม่ต้องปรุงเลยนะครับ สำหรับผมนะครับเพิ่มแค่พริกป่นอย่างเดียวครับรสชาติกลมกล่อมลงตัวกำลังดีแล้วครับไม่ต้องปรุงเพิ่มสูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ